สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับมุมห้องผมอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้อยู่ผมในช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาทำอะไรนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ให้ ความรู้นะครับผม การเรียนของผมนะ ผมเรียนหนังสือยังไงนะผมผู้พิการทางสายตานะครับวันนี้ผมก็มีครูให้การบ้านมาเนาะอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับผมเรียนออนไลน์นะครับผม ครูจากโรงเรียนผมนั่นแหละให้มานะครับผมให้ไปเขียนข่าวนะผมก็เขียนเรียบร้อยนะครับผมเรามาดูจุดเบลกันนะผมจุดเบลเป็นยังไงอย่าลืมว่าผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กด้วยผมเราไปดูกันเลย เห็นไหมจุดเบลเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนูนๆนะมันจะนูนๆเลยนะมันจะเป็นนะผมมันจะเป็น มันจะเป็นจุดเป็นจุดเห็นไหมเป็นจุดเป็นจุดนูนขึ้นมานะครับผมเห็นไหม ดูครับผมเป็นจุดแบบนี้จุดเบล นะครับผมถ้า1 2นะครับ1 2ก็เป็น ได้ดูยังไง อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม แมปมันจะหลุดเขาให้แมปนะครับผมเพราะเอากระดาษ2ชั้นมาแมปรวมกันนะครับผม นี่ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับผม ก็คือ1ข้างบน3ข้างล่างครับผม เว้นตรงกลางไว้1ช่องนะครับผมก็คือกลายเป็นขอไข่นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะก็ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งด้วยนะผมก็เป็นประมาณนี้ความรู้นะครับผมพิการทางสายตาก็มีบทเรียนเหมือนกันนะครับผมต่อไปผมเราจะมารีวิวต่อไปก็คือเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อน นะครับ ต่อไปก็คือนะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ก็คืออุปกรณ์การเขียนของผู้พิการทางสายตาของคนตาดีเขาจะมี กล่องเก็บดินสอปากกาสีอะไรต่างๆใช่ไหมแต่คนตาบอดไม่มีอะไรเลยก็มีอุปกรณ์การเขียนก็มีนี่ผมนี่ก็คือเขาเรียกว่าสเลทนะครับผมสเลทถ้าเราไปเรียนที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดที่ไหนเขาจะให้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ ถ้าเราจะใส่เราใส่แบบนี้นะใส่เข้าไปแบบนี้ผมมันก็จะมีข้างในทั้งหมดมันก็จะมี6จุดนะครับผม จะทำยังไงให้ดูอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ตัวจิ้ม มาจิ้มนะครับ สายตาลายแล้วนี่ อันนี้นะครับผมข้างบนนี้น่าจะเป็นจุด1นะครับผม อันนี้จะเป็นจุด2นะครับผม อันนี้จะเป็นจุด3มันจะมีวรรคไว้นะครับผมเป็นวรรคนะ แล้วก็4 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 4 5 6 นะครับผม ฝั่งนี้มันจะเป็น เดี๋ยว ฝั่งนี้จะเป็น 1 2 3 ฝั่งนี้จะเป็น 4 5 6 นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่เป็นตาดีก็อาจจะเข้าใจเนาะอันนี้ทำมาให้คนตาดีดู แล้วก็ให้คนตาสายตาเลือนลางหรือคนตาบอดรู้นะครับผมจะได้มีกำลังใจบางคนจะสมัครเรียนไงครับผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ ก็เป็นนี้ครูก็จะจัดมาทั้งชุดเลยนะผมนี่ก็คือ สไตล์ลาสก็คือมันจะมีเหล็กแหลมๆนะผมเหล็กแหลมๆแบบนี้ ให้เราเอาไปจิ้มนะผมเอาไปจิ้มจุด ทั้งที่ผมให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละ1 2 3 4 5 6นั่นแหละให้เราไปจิ้ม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 แล้วมันก็จะเป็นจุดนูนขึ้นมาตรงกระดาษนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าสไตล์ลาสนะครับผม อันนี้เอ้ยขออภัยผม ตก อันนี้คือ slate อันนี้คือ stylus นะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับผม จะเป็นประมาณนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนผมให้ดูอุปกรณ์การเรียนของผมนะครับผมเล็กน้อยนะไม่ได้ดูแบบหรูหราอลังการอะไร งานสร้างอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมรีวิวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็จะเจอนะครับผมนะผมขยับกล้อง ก็ค่อยเจอกันคลิปหน้าครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กด้วยครับผมจะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ